สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ Hims and Hers Health หรือ Hims ค่ะ เป็นบริษัท Telehealth ที่เอ่อแบบว่าเน้นเจาะตลาดคนรุ่นใหม่โดยตรงเลย เรามีข้อมูลจากบทวิเคราะห์หลายแหล่งเลยค่ะ ที่จะช่วยให้เราเห็นภาพรวม ทั้งโมเดลธุรกิจ การเงิน โอกาสแล้วก็เอ่อความเสี่ยงด้วย เพื่อดูว่า Hims เนี่ยน่าสนใจสำหรับการลงทุนแค่ไหนนะคะ จุดเด่นของเขาเลยก็คือการขายตรงถึงผู้บริโภคหรือ ดี ที ซี ผ่านแอปพลิเคชันที่เอ่อต้องบอกว่าใช้งานง่ายมาก เน้นบริการสุขภาพที่คนรุ่นใหม่อย่าง Gen Z Millennial สนใจกัน โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลย ลักษณะธุรกิจเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ Hims เขาเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ที่ให้บริการครบวงจรเลยสำหรับสุขภาพเฉพาะทางบางอย่าง ตั้งแต่สุขภาพทางเพศอย่างปัญหา อี ดี ผมร่วง ผิวพรรณหรือแม้แต่สุขภาพจิต แล้วก็มียาสามัญบริครับ ขั้นตอนก็คือปรึกษาแพทย์ออนไลน์ก่อน แล้วก็วินิจฉัย แล้วก็สั่งยาเอ่อมีบริการส่งถึงบ้านเลย สะดวกมากครับ
ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ แล้วสถานะทางการเงินเขาตอนนี้ล่ะคะ กลางปี สองพันยี่สิบห้า นี่เป็นยังไงบ้าง เห็นว่าโตเร็วมากเลย
ใช่ครับ โตเร็วมาก ๆ มูลค่าตลาดตอนนี้เอออยู่ราวๆ สองจุดห้า ถึง สามพัน ล้านดอลลาร์ได้ครับ ส่วนรายได้ทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย คาดการณ์กันว่าจะแตะประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบ ถึง เก้าร้อย ล้านดอลลาร์ ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือกำไรขั้นต้นหรือ gross margin สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โอ้โห แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่สูงจริง ๆ นะคะ
ครับ มันสะท้อนว่าตัวธุรกิจออนไลน์เองเนี่ยเอ่อทำกำไรต่อหน่วยบริการได้ดีมาก
อืม แต่เหมือนจะยังขาดทุนสุทธิอยู่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ยังขาดทุนสุทธิอยู่ แต่ก็ใกล้จุดคุ้มทุนมาก ๆ แล้วล่ะครับ คือเหตุผลหลักที่ยังขาดทุนก็เพราะว่าเขาทุ่มงบเยอะมากไปกับการตลาดเพื่อดึงลูกค้าใหม่เข้ามา
อ๋อ เข้าใจค่ะ เน้นการเติบโตก่อน
ใช่ครับ แต่ข่าวดีก็คือกระแสเงินสดอิสระหรือ Free Cash Flow เนี่ยเริ่มเป็นบวกครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ แล้วก็มีเงินสดในมือเยอะพอสมควรเกิน ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ โดยไม่มีหนี้ระยะยาวเลย ส่วนจำนวนสมาชิกก็เอ่อพุ่งไปเกิน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนแล้วครับ โตเร็วมาก ปีละ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อืม ที่บอกว่ากำไรขั้นต้นสูง แต่ยังขาดทุนเพราะค่าการตลาดสูงนี่เอง แล้วแบบนี้จุดแข็งเรื่องแบรนด์ Hims กับ Hers ที่เขาสร้างมาให้ดูทันสมัย กับประสบการณ์ใช้แอปหรือ ยู เอ็กซ์ ที่ทำมาดีมากๆ เนี่ย มันช่วยลดต้นทุนหาลูกค้าในระยะยาวได้จริงไหมคะ หรือว่ามีข้อได้เปรียบอื่น ๆ อีก
เป็นคำถามที่ดีครับ คือแบรนด์ที่แข็งแรงกับ ยู เอ็กซ์ ที่ดีเนี่ย เป็นข้อได้เปรียบสำคัญมาก ๆ เลยครับ เพราะมันช่วยสร้างความภักดี เออแล้วก็อาจจะช่วยลดต้นทุนการหาลูกค้าใหม่หรือ ซี เอ ซี ในระยะยาวได้จริง
ซี เอ ซี ก็คือ Customer Acquisition Cost ค่าใช้จ่ายเพื่อให้ได้ลูกค้ามาหนึ่งคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม นอกจากนั้น Hims เขาก็มีเครือข่ายแพทย์ในสังกัดของตัวเอง ทำให้ควบคุมคุณภาพบริการได้ดีขึ้น แล้วก็โมเดลสมาชิกเนี่ยก็สร้างรายได้ที่ค่อนข้างสม่ำเสมอด้วยครับ ถึงแม้จะยังไม่ได้ผูกขาดตลาดอะไรนะครับ แต่ปัจจัยพวกนี้ก็ทำให้ Hims มีตำแหน่งทางการตลาดที่น่าสนใจทีเดียว
แล้วโอกาสเติบโตในอนาคตล่ะคะ มองไปทางไหนได้บ้าง
คือตลาด Telehealth ในสหรัฐเองเนี่ยยังโตได้อีกเยอะเลยครับ คาดการณ์กันว่าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี Hims ก็มีโอกาสขยายในตลาดเดิมที่เขาเก่งอยู่แล้ว อย่างพวก อี ดี หรือผมร่วง แล้วก็ยังสามารถเพิ่มบริการใหม่ๆ ที่มีศักยภาพ อย่างเอ่อกลุ่มยาลดน้ำหนัก จี แอล พี วัน ที่กำลังฮิตกันมากๆ ตอนนี้
อ๋อ ยาลดน้ำหนักนี่กำลังมาแรงจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ หรืออาจจะเป็นยารักษาโรคเรื้อรังอื่น ๆ แล้วก็อาจจะขยายไปสู่ออฟไลน์บ้างนิดหน่อย เช่น ไปร่วมมือกับร้านยาอะไรแบบนี้ ถ้ามองภาพรวมก็คือ Hims กำลังพยายามรุกเข้าสู่ตลาดยาเฉพาะทาง ที่การแข่งขันอาจจะยังไม่ดุเดือดเท่าตลาดทั่วไปครับ
โห ฟังดูมีโอกาสเยอะเลยนะคะ แล้วรายได้ที่โตจากประมาณ ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาเป็นคาดการณ์ว่าจะเกิน พัน ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี่มันก้าวกระโดดมาก ๆ เลย
ใช่ครับ การเติบโตของรายได้นี่สะท้อนการยอมรับจากตลาดได้ชัดเจนมาก แล้วบริษัทก็เอ่อนำเงินที่ได้มาเนี่ยไปลงทุนต่อทั้งการตลาด แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ อย่างต่อเนื่องเลยครับ
แต่การเติบโตเร็วขนาดนี้ความเสี่ยงก็น่าจะมีไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ความเสี่ยงหลักๆ เลยก็คือการที่ยังขาดทุนสุทธินี่แหละครับ แม้จะใกล้คุ้มทุนแล้วก็ตาม แล้วก็ธุรกิจด้านสุขภาพกับยาแบบนี้ มันเอ่อค่อนข้างอ่อนไหวกับกฎระเบียบภาครัฐสูงมาก การเปลี่ยนแปลงนโยบายอะไรนิดหน่อย ก็อาจจะกระทบได้ง่าย ๆ เลย
อืม อันนี้น่ากังวลเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็เรื่องการแข่งขันที่มีแนวโน้มว่าจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งจากเอ่อยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon ที่เหมือนอยากจะทำทุกอย่าง
ใช่ค่ะ Amazon นี่น่ากลัว
ครับ หรือบริษัท Telehealth เดิมอย่าง Teladoc หรือแม้แต่ร้านยาใหญ่ ๆ อย่าง ซี วี เอส ก็อาจจะเข้ามาแข่งด้วย นอกจากนั้นก็มีความเสี่ยงเรื่องเออลูกค้าเลิกใช้บริการหรือ churn rate แล้วก็ต้นทุนหาลูกค้าใหม่ หรือ ซี เอ ซี ที่ยังสูงอยู่ เรื่องนี้มันก็นำไปสู่คำถามสำคัญเลยครับ เกี่ยวกับความยั่งยืนในระยะยาว ว่าเขาจะบริหารจัดการต้นทุนยังไง ให้มีกำไรสม่ำเสมอได้ในที่สุด
ฟังดูแล้ว Hims นี่เป็นหุ้นสไตล์ High Growth High Risk จริง ๆ นะคะ คือมีโอกาสโตสูงมาก แต่ก็ต้องแลกมากับความเสี่ยงแล้วก็ความผันผวนที่สูงตามไปด้วย ก็คงจะเหมาะกับนักลงทุนที่เข้าใจแล้วก็รับความเสี่ยงตรงนี้ได้ มองเป็นการลงทุนเพื่อการเติบโตในอนาคต มากกว่าจะมองหาความมั่นคงในปัจจุบันนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ต้องชั่งน้ำหนักให้ดี ระหว่างศักยภาพการเติบโตที่น่าสนใจมาก ๆ กับความเสี่ยงที่มีนัยสำคัญจริง ๆ ข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ไปลองคิดกันต่อ ก็คือปัจจัยเรื่องกฎระเบียบที่อาจจะเปลี่ยนไปได้เสมอ กับการแข่งขันที่น่าจะเข้มข้นขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ย มันจะส่งผลต่อเส้นทางการสร้างกำไรที่ยั่งยืนของ Hims ในช่วง สามถึงห้า ปีข้างหน้ายังไงบ้าง นี่เป็นคำถามสำคัญเลยครับ ที่เราคงต้องติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ